ใครมีปัญหาแบบนี้บ้างคะกับเจ้า Garmin Fenix 7X ปุ่มกดนะคะ ปุ่ม up ตัวนี้ไม่ทำงานกดเท่าไหร่ก็ไม่ทำงานนะคะ ไม่ตอบสนองเลย ปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าปุ่มของเราสวิตช์ด้านนอกนะ ถ้ามันมีคราบเหงื่อคราบไคลเข้าไปอัดนะคะ ก็จะทำให้ปุ่มแข็งกดไม่ลง แต่ตัวเนี้ยปุ่มกดลงปกติแต่ปุ่มด้านในเนี่ยไม่ทำงานไม่ response นะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ต้องเปลี่ยนสวิตช์ด้านในเท่านั้นนะคะอ่ะเจ้าตัวนี้ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยค่ะ ปุ่มติดบอร์ดเล็กนิดเดียวเอง แต่ทาง iDevice Repair BKK ก็มีอะไหล่นะคะ ที่ตรงรุ่นไม่ต้องตัดแต่งไม่ต้อง modify ใดๆทั้งสิ้น สามารถกดได้นะคะ กดไปเลยค่ะพันครั้งหมื่นครั้ง ไม่พังแน่นอน รุ่นนี้นะคะ หากซ่อมเรามีรับประกันตัวปุ่มให้ถึง 3 เดือนด้วยกันนะคะ หากว่าเป็นอาการเดิมก็นำกลับมาเคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากซ่อม Garmin นะคะ อาการปุ่มกดไม่ได้ กดไม่ลงปุ่มแข็งปุ่มค้างปุ่มเด้งปุ่มจม สามารถทักมาสอบถามกับ iDevice ได้เลยนะคะ จูนมีแอดมินคอยตอบตลอด 24 ชั่วโมง และมั่นใจได้เลยนะคะว่าเรามีอะไหล่ครบทุกรุ่น พร้อมแก้ไขให้คุณลูกค้าทุกอาการเสียนะคะ บางรุ่นถ้าไม่ได้เป็นที่บอร์ดก็สามารถรอรับได้เลยภายในวันค่ะ